เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ มหาเถรสมาคมขอพระราชทานแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์พระสงฆ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระเกียรติยศและพระราชกุศลค่ะ ในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันที่ ห้า ธันวาคม มหาเถรสมาคมขอพระราชทานแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์พระสงฆ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูปถวายเป็นพระเกียรติยศและพระราชกุศล ในการนี้มีพระเถระที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะคือ พระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโต วัดญาณเวศวรรณ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ สำหรับพระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโต เป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปสุดท้ายในรัชกาลที่ เก้า และเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์รูปที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านมีพระนามเดิมว่า ท่านมีนามเดิมว่าประยุทธ์อารยางกูลค่ะ ฉายาประยุทธ์โต และยังเป็นที่รู้จักกันในนามปากกาของปอประยุทธ์โตด้วย จากผลงานเขียนด้านวิชาการพุทธศาสนา ในชื่อหนังสือพุทธธรรม จึงล้ำค่าประดุจอัญมณีและเทียนแห่งปัญญา ยังไม่นับหนังสือบทบรรยายและคำเทศนาต่างๆอีกนับไม่ถ้วนนะคะ พระพรหมคุณาภรณ์เป็นพระเถระรูปแรกที่ได้รับการสถาปนาเป็นพระสมเด็จราชาคณะ โดยที่ไม่เคยผ่านตำแหน่งพระสังฆาธิการ ผู้ปกครองคณะสงฆ์ระดับสูงกว่าเจ้าอาวาสคือไม่เคยเป็นเจ้าคณะใดๆ รวมทั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วย แต่เมื่อได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะแล้ว จะเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม โดยสมณศักดิ์ทันทีค่ะ